อัมหากัง
อัมหากัง
ทีฆรัตตัง
ทีฆรัตตัง
หิตายะ
หิตายะ
สุขายะ
สุขายะ
นิพพานายะจะ
นิพพานายะจะ
ข้าแต่พระภิกษุสงฆ์ผู้เจริญ
ข้าแต่พระภิกษุสงฆ์ผู้เจริญ
ข้าพเจ้าทั้งหลาย
ข้าพเจ้าทั้งหลาย
ขอน้อมถวาย
ขอน้อมถวาย
ผ้าบังสกุลจีวร
ผ้าบังสกุลจีวร
พร้อมจตุปัจจัยไทยธรรม
พร้อมจตุปัจจัยไทยธรรม
เครื่องอัฐบริขาร
เครื่องอัฐบริขาร
บูชาแด่องค์สมเด็จพระสัมมาสัมพุทธเจ้า
บูชาแด่องค์สมเด็จพระสัมมาสัมพุทธเจ้า
พระพุทธเจ้าทุกๆพระองค์
พระพุทธเจ้าทุกๆพระองค์
บูชาพระธรรม
บูชาพระธรรม
บูชาพระสงฆ์
บูชาพระสงฆ์
บูชาแด่มหาสมเด็จศรีสัทธา
บูชาแด่พระมหาสมเด็จศรีสัทธา
จุฬามณีลงกาทีป
จุฬามณีโลกาทีป
และบรมครู
และบรมครู
แห่งสุวรรณพิงคาร
แห่งสุวรรณพิงคาร
ทุกๆพระองค์
ทุกๆพระองค์
ขอคณะสงฆ์
ขอคณะสงฆ์
โปรดรับเครื่องสังฆทาน
โปรดรับเครื่องสังฆทาน
และบังสุกุลจีวร
และบังสุกุลจีวร
ทั้งหลายเหล่านี้
ทั้งหลายเหล่านี้
ของข้าพเจ้าไว้ด้วยเถิด
ของข้าพเจ้าไว้ด้วยเถิด
เพื่อประโยชน์
เพื่อประโยชน์
เพื่อความสุข
เพื่อความสุข
เพื่อวิชาการ
เพื่อวิชาการ
ของปวงข้าพเจ้าทั้งหลาย
ของปวงข้าพเจ้าทั้งหลาย
เจริญยิ่งขึ้นสืบไป
ยิ่งยิ่งขึ้นสืบไป
ณ ปัจจุบันกาลนี้เถิด
ณ ปัจจุบันกาลนี้เถิด
สาธุ
เอานะคะเอ่อใครที่เมื่อกี้นะคะมีชื่อร่วมกันประเคนนะคะถวายพระอาจารย์ท่านนะคะ พระอาจารย์ท่านให้ท่านพระท่านถวายก่อนให้ท่านพระมหามนตรี พระอาจารย์มหามนตรีนะคะ เดี๋ยวอาจารย์จะประกาศ นะคะ เดี๋ยวพวกเราสาธุการอนุโมทามิพร้อมกันนะคะ สาธุอนุโมทามิ ต่อไปนะคะคุณรุจิการอุดรนะคะ อ่าใครร่วมถวายนะคะ อ่านะคะ ไปทั้งคณะเลยก็ได้ค่ะ ไม่เป็นไรค่ะ นะคะ คุณรุจิการอุดรนะคะ ศิษย์ผู้นะคะ ใช้วิชานะคะ ช่วยเหลือสาธุอนุโมทามิ นะคะ ต่อไปนะคะ อาจารย์นริศราเลิศเมืองค่ะ นะคะ นะคะ เอา เอาหาหาเอา เพราะเดี๋ยวเราต้องทำใบ อ่าบุญหนักค่ะ บุญหนัก อ่านะคะ อ่านะคะ อาจารย์นริศราเลิศเมืองหรืออาจารย์น้องของเรานะคะ ต่อไป อ่านะคะ ต่อไปนะคะของคุณประชุมพรประเสริฐธรรมนะคะ อ่า อ่า เป็นคุณเขาเป็นตัวแทนแล้วกันค่ะ นะคะ นะคะ อ่า สาธุอนุโมทามินะคะ ต่อไปนะคะ คุณนภัสสรพงคล้ำนะคะ คุณกุ้งของเราบอกสวยเสมอค่ะ พงเล็กไปด้วย นะคะ มากับเนนน้อยเนาะ นะคะ สาธุอนุโมทามิ อ่าต่อไปเราจะเข้าพิธีการสู่ขวัญ ใครจะบูชาแม่ใบสีเรียนเชิญเลยนะคะ ถ้าอยู่ด้านหลังก็ส่งต่อได้นะคะ อ่าเตรียมสายสิญจน์ที่ ล้อมล้อม แม่ใบสีนะคะ แล้ว พระอาจารย์ นะคะ ใครจะบูชาแม่ใบสีเรียนเชิญนะคะ ตามจิตศรัทธานะคะ มากน้อยไม่เป็นไรนะคะ นำมาสู่ขวัญให้อาการนะ สามสิบสอง นะคะ อยู่กับเรานะคะ ให้ขวัญมาแล้วก็ขวัญมาอยู่นะคะ นะคะ ส่งต่อมาได้เลยนะคะ ส่งต่อมาได้เลยมากน้อยไม่เป็นไรค่ะ ผู้เขียนอ๋อ ล้อมไปแล้วโอเคค่ะ เนี่ยเปลี่ยนพิธีการไม่ขอพิธีกรเลยนะ <laughs> ค่ะนะคะ ค่ะ งั้นกราบนิมนต์ท่านพระมหาค่ะ
ก็ถือว่าทุกท่านทุกคนก็อยู่ในวงสายสิญจน์ เรียบร้อยนะโยมนะ ต่อไปก่อนที่จะอนุโมทนา ก็จะทำพิธี บายศรีสู่ขวัญ เป็นโบราณประเพณี รูปแบบของ สุวรรณโคมคำ เรียกว่าต้อนรับน้องใหม่ ตลอดถึงให้กำลังใจญาติโยม ผู้ทำงานโดยมีคณาจารย์เจ้าหน้าที่ ทุกท่านทุกคนเพื่อความเป็นสิริมงคล สมบูรณ์พูนผลยิ่งยิ่งขึ้นไป นะโมตัสสะภะคะวะโต อะระหะโต สัมมา สัมพุทธัสสะนะโมตัสสะภะคะวะโต อะระหะโต สัมมา สัมพุทธัสสะนะโมตัสสะ ภะคะวะโต อะระหะโต สัมมา สัมพุทธัสสะสีสีสิทธิวรังชัยมังคลาธิเลกอเนกเตโช ชัยตุภวังชัยมังคลังชัย มหามงคล พุทธคุณังธัมมคุณังสังฆคุณัง สักจังอาราธนังกโรมา สีสีสิทธิพระพรบวรเวนวิเศษอติเลกเตโช ชัยตุภวังชัยมังคลาชัย มหามงคล ตนแป้งนี้เลิศแล้วพาควรแจวยกย่อมามีทั้งเท้าพญา เสนาและอมาตย์ทั้งนักปราชญ์และปุโรหิตทั้งบัณฑิตและชาวเมืองมาพำพร้อมเท่าแก่มานั่งล้อมสาธุการ บริวารไหลเรือลังมาห่มนั่งอยู่ซ่อนล้อนตาสะอ่อนบุญไหลหลากบ่พัดภาคไปไกล มาโฮมใจสมซื่นย่อยกเยินมงคลให้เป็นผลแผ่สร้างผู้ละอ้างความดี รวมกันมากระทำพิธีบายศรีเพื่อให้เป็นมังคลดีอันวิเศษปารภเหตุแห่งพิธี เสริมสิริมงคลให้เป็นผลอันเลิศสิ่งประเสริฐเสริมดวงชะตาต่ออายุอุสาโศกหมดทุกโศกเป็นภัย สิ่งจันไรให้ไกลห่างอันตรายทุกอย่างจงดับหายสุขสำบายแทบซอย บุญแลนหอยอยู่สุขีทุนนิมิตโรคีนี่ให้เสียงเคาะกินเกียงห่างนี้ไกล มีแต่ความสุขสดใสเพิดแผ้วเสริมชะตาราศีแล้วอยู่สวัสดีในวาระติถี สุภาเลิกบุญบานเบิกหงเฮืองงามปีเดือนยามใกล้ลวงเข้าเกตควงราศี ครบควบปีสุริเยตปารภเหตุเปลี่ยนพศครบเดือนพอทวนที สองพันห้าร้อยห้าสิบเจ็ดปีไกลเข้ามาได้ไปอาราธนาอาตมา ได้มาเป็นประธานในพิธีเสริมบุญญาบารมีสีสมโภชหวังให้เกิดประโมทส่องแสงสี มีคณาจารย์มูลนิธิสุวรรณโคมคำเป็นเขาได้เป็นเจ้าบุญญาพิธี เสริมสิริบุญบันแบ่งเป็นผู้แต่งผู้เติมเป็นผู้เสริมผู้สร้างบ่เลิกล่างลอยลาในบวรพระพุทธศาสนา เฮืองหอดบุญกอดเกี่ยวทรงสมภารท่านอาจารย์ด็อกเตอร์พระมหายงยุทธศิลธรรมโม ผู้เพิ่นเป็นประธานในประสานก็เกือได้เมตตาเอื้อเฟื้อแก่พระหูจน ให้เป็นผลสืบต่อเป็นยอดต่อความดีบารมีสีแสงโชติได้มาโปรดกรุณา เพื่อให้เป็นมรรคาแจ้งส่องใสอ่องทองทางเที่ยวพันนาเป็นเกี้ยวกลมกอดเพื่อให้อยู่ตลอดสุขสวัสดี ในที่ทุกสถานตลอดกาลทุกเมื่อก็ข้าเทิน เมื่อนี้พระพุทธศาสนาล่วงแล้วได้สองพันห้าร้อยห้าสิบเจ็ดปีถือคาติตะวัน ในวสันตกาลฤดูตามกระบวนโบราณแต่งไว้คงผู้คามีดอกไม้และธูปเทียน เวียนมาไหว้บูชาองค์พระสัมมาสัมพุทธเจ้ากับทั้งเข้าพระเถระจารย์มีทรงเดชผู้ทรงญาณ คือพระตนมุนีมหาเถรศรีสัทธาจุลามณีลงกาทีเป็นเจ้ากับ